สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้ซินดี้นะคะ ก็อยู่หน้าร้าน ramen แห่งหนึ่ง เป็นร้าน ramen ที่ต้องรอไลน์นานมากๆค่ะ ประมาณวันนี้ก็ไม่นานเท่าไหร่ก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ ร้านนี้เป็นร้านดังมีรีวิวดี แล้ววันนี้ซินดี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ซินดี้ก็จะมาเจอเพื่อนค่ะ เป็นใครนั้นตามซินดี้มาเลยค่ะ อันนี้ด้านหลังนี่ก็จะเป็นหน้าร้านนะคะ แล้วก็คนที่รอไลน์เจอแล้วค่ะ นางมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเคส
สวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะเพื่อนเคสตอนนี้เราอยู่ร้านไหนกันคะ
Tsujita ramen LA ค่ะ
อ้าว แล้วทำไมเราถึงต้องเลือกมาร้านนี้ล่ะคะ
เออเป็นอาหารญี่ปุ่นกินง่าย เป็น noodle ชอบกินชอบกิน
ราเมง
noodle เป็นราเมงแล้วก็
โอเคเป็นอาหารจานจานรวดเร็วราเมง
เออฮะ นึกถึงญี่ปุ่นเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อืมจริง
เออแต่บรรยากาศได้อยู่นะ
อืมนึกถึงญี่ปุ่น
ซินดี้ชอบค่ะ เดินมาก็เห็นแบบ เออมีวัยรุ่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้ว
อืม
อาหารก็ แล้วก็เมนูมีนิดเดียว แต่ว่าดูทุกอย่างน่าทานหมดเลย
อือหือ
เดี๋ยววันนี้ซินดี้กับเคสอาจจะสั่งอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ อาหารก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็ของซินดี้สั่งไปเป็นซูเกะเมน เคส you สั่งอะไรไปคะ
แชซุย
ชาซู
แชซุย
ชาสุ ชาสุใช่ไหม
อือหือ
แล้วก็ซินดี้สั่งเอ่อ
ชาสุ
spicy tuna ด้งมาแชร์กัน เนี่ยนะคะ หน้าตาอาหาร แต่ว่าของซินดี้เนี่ยนะคะ ถ้าเป็น basic เนี่ย ไม่มีหมูไม่มีอะไรมาเลย ก็ก็เลยสั่งแยกไปต่างหากเป็น side ก็ในรูปดูน่าทานมากเลยนะคะ แต่ว่าพอมาจริง ๆ แล้วเนี่ย ของจริงเนี่ย หน้าตาก็ธรรมดานะคะ basic อันนั้นไข่ต้มเนี่ยของของเคสวันนี้เขาเสิร์ฟมาเขาลืมทุกอย่างเลยค่ะ
ต้องใส่
อันนี้เอามาทีหลัง เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดีกว่า ว่าหน้าตาเนี่ยก็เฉยๆนะคะ ของจริง แต่ว่ารสชาติเนี่ยเป็นยังไง ตอนนี้นะคะ ก็กินกันมาครึ่งทางแล้วค่ะ ก็บอกเลยค่ะว่าคงไม่ทานต่อแล้ว เพราะว่า อ่ะเคสบอกก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวซินดี้ต่อ
อืม
รสชาติอาหารเป็นไงคะเพื่อน ชาสุ ชาสุ ramen ที่ยูสั่งมาละ รสชาติเป็นไงคะ
เค็มมากค่ะ
โอ้โห คำเดียวเต็มเต็มจุกๆค่ะ เค็มมากค่ะ แล้วแล้วแล้วยังไงอีกอะนอกจากเค็มแล้วอะมันเป็นยังไงอีกอะเค็มแล้วอะไรอีก แค่เค็มอย่างเดียวแล้วหมูหมูดูน่ากินอยู่นะ ไม่ไหวเลย ขอโทษนะคะเพื่อนวันนี้ร้านร้านนี้ที่อยู่แนะนำมาคือรีวิวเขามีสี่พันกว่ารีวิวค่ะ แล้วก็ได้สี่ดาว เหมือนทุกคนก็ชมว่าเออ ramen อร่อย หมูอร่อย แต่ซินดี้ชิมแล้วนะคะ น้ำเอ่อของซูเกะซูเกะเมนที่ซินดี้สั่งอ่ะ ก็ไม่อร่อยแล้วก็น้ำเดียวกับเคสเลยค่ะ แล้วก็ตัวหมูเนี่ย
มันต่างอะไรวะเนี่ย
เค็มมาก แล้วก็ไอ้ spicy tuna ด้งเนี่ยนะคะ
กินยัง
ก็ไม่ได้อร่อยแบบประทับใจอะไรเลยอะค่ะ แล้วก็ราคา ramen ถ้วยหนึ่งเนี่ย เอ่อ ประมาณสิบห้าเหรียญเนาะสิบสี่เหรียญกว่าสิบห้าเหรียญ ร้านนี้ไม่ประทับใจเลยอะเดี๋ยวซินดี้จะขอกล่องแล้วก็ใส่เช็คกลับบ้านเลยค่ะ เอาไปเอาไปให้คนอื่นทานต่อ
อย่าง อย่างเดียวดูดีคือไข่ไข่อร่อยอ่ะ
ไข่อร่อยเหรอ
<laughs>
ไข่ไข่อร่อย โอเค มีไข่อร่อยหนึ่งอย่างละ
ไข่อร่อยลองชิมดิ
เดี๋ยวจะลองชิมไข่วันสำหรับวันนี้นะคะ ร้านชื่อเอ่อสึอะไรอะ
สุจิตา
Tsujita la อ๋อ Tsujita Tsujita LA อยู่บนถนนซอเทลนะคะ ร้านนี้ อ่า เพื่อนๆลองมาชิมกันเองนะคะ แต่สำหรับซินดี้ซินดี้ไม่กลับมาแล้วค่ะ
อืม
sorry นะคะ วันนี้พามาร้านไม่อร่อยเลยอ่ะ ไม่ต้องตามมานะคะร้านนี้สำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ในวันนี้นะคะ ถ้าซินดี้กับเคสเนี่ยนะคะ แบ่งปันข้อมูลให้กับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆ อยากจะให้ทำคลิปวิดีโอช่วยแนะนำสถานที่ดีๆ หรือไม่ดีอีก ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe นะคะ
ให้ซินดี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
บ๊ายบาย
วันนี้สวัสดีค่ะ